สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Dicekingdom นะครับ อ่าวันนี้ก็ จะพาพี่ๆมาเล่นเกม Dicekingdom นะฮะ ก็มีการอัปเดตใหม่นะครับสำหรับเกม Dicekingdom นะครับ อ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รอจับคู่สักครู่ อ่า ช้ามากเลยนะพี่ๆ ก็ยังจับคู่ช้าเหมือนเดิมนะฮะ พี่ๆมาเล่นกันเยอะๆนะครับ จะได้จับคู่กันไวๆหน่อย จะช้าไปไหนอ่ะ อ่ารอสักพักครับพี่ๆ อ้าวมาแล้วหนึ่งคนนะฮะเหลืออีกหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งนะฮะ กรุณารอสักครู่ ระหว่างนี้พักชมโฆษณาสักครู่นะฮะ <laughs> โอเคนะฮะมาแล้วนะฮะครบสามคนพอดี เจอแต่พี่ๆสายโหดนะครับ อ่ามาแล้วนะครับ สายโหดสายโหด เพิ่มตามการใช้จ่ายสองเท่ายกเลิกยกเลิกเปลี่ยนเป็นบวก อ่า ชิบโอ้โหเต็มแม็กเลยนะฮะ ลีลาลีลานะฮะ แบ่งเงินสักทีหนึ่งนะฮะพี่ๆโอ้โห ที่แบ่งไปไหนอะ อื้อหือ ล้านเลยเหรอพี่ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย วิ่งหาแต่ลบเลยนะฮะ ใจร้ายเกิน อื้อหือ ล้านเลยนะพี่ โอ้ที่สามนะฮะ ตกไปที่สามเลย จึ๊บ โอ้โห เสียเงินอีกแล้วนะพี่พี่ โอ้ ทำไมใจร้ายแบบนี้ อืม นี่นะครับตัวใหม่นะ ที่อัปเดตใหม่นะ โอ้โห เสียเป็นแสนนะ ปกติจะได้เป็นแสนนะครับตรงนี้ อ้าว ทำไมใจร้ายแบบนี้อ่ะ ปกติจะเป็น อ่า ได้เป็นแสนนะ แต่ตอนนี้เขาอัปเดตใหม่ก็คือเสียเป็นแสนนะ ก็จะมีแมปวนกันไปนะ แต่ก็ไอตัว ได้เป็นแสนก็ยัง ยังอยู่นะครับพี่ๆ จิ๊บ อ้าว ขอแบ่งหน่อยนะ ก๊อปปี้คืน ชับ <laughs> อย่าใจร้ายกับผมสิครับ พี่ๆ ชึบ อยู่ไหนฮะ อยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ไง นี่นะฮะ ตัวใหม่เหมือนกันนะฮะ ตัวนี้ก็ถ้าไปโดนของคนอื่น คนอื่นจะเสียตังค์เราได้ตังค์ แต่ถ้าโดนของเราก็ เอ่อ เราก็เสียตังค์คนเดียวนะฮะ เอ้า โอ้โห ไม่อะไรกันครับเนี่ย อันนี้ผมเสียตังค์คนเดียวนะฮะ ไม่ได้ตังค์ด้วย อ้าว ลืมจ่ายอีก มัวแต่ มัวแต่พูดนะฮะ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ตลาดอะไรครับเนี่ย ชึบ อื้อหือ ตกแต่ของขวัญเลยนะ พี่คนนี้โชคดีจัง ตกแต่ของขวัญเลย อยากตกของขวัญบ้างอะ ตกของขวัญแต่ได้แต้มเบิ้ลก็ ไม่ ไม่ได้เงินนะฮะ เดี๋ยวเราเอา เอา เอาช่วยจ่ายออกดีกว่านะ เรามั่นใจว่าเราจะลบอีกแล้ว โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย อืม สาวลบออกนะฮะ สาวลบออก เป็นไงล่ะ แพ้เลยนะ ไม่เป็นไรพี่ๆไม่เป็นไร แพ้เป็นพระ เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย แพ้เป็นพระ ดึงมาไว้ก่อนนะ ผมขอแบ่งนะพี่นะ ขอโทษด้วยนะพี่ โอ้โห ไม่ทันเขาอีกอ่ะ โอ้ ผม ทำไม ขี้กากขี้เกลือนอย่างเงี้ย เอ้า นะ ถ้าเสียเสียเป็นแสนเลยนะฮะ จึ๊บ อื้อหือ สองแสน เอ้า ทำไมทำแบบนี้อ่ะ เดี๋ยวก่อน เรา เราต้อง copy บวกมาก่อน ชึบ อยู่ไหนอ่ะ ไปไหน อ๋อ ตกกับพี่คนนี้ ยิบ โอ้โห สี่แสนเต็มๆนะ โอ้โห ล้มละลายพี่ โชคดีมีเปลี่ยนเป็นบวก โอ้ย ทำไมใจร้ายแบบนี้ โอ้โห พี่เล่นล้มละ เอ้ย ถ้าล้มละลายยังได้ ยังได้เหรียญนะพี่ๆนะ เออ ถ้าล้มละลายยังได้เหรียญอยู่ อ่า พี่ๆใส่ฟรีที่เล่นนะฮะ ถ้ารู้สึกว่าไม่ชนะพี่ๆเขาแล้วก็ ล้มละลายเถอะฮะ ได้เหรียญยี่สิบเหรียญ เค เอ็ม นะฮะ โอเค อ่ะ ไปต่ออีกนะ สักตาสองตานะ พี่ๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู ดู quest ก่อน โอ้โห ชนะสามครั้งนะ เล่นไปสิบสองรอบชนะสาม อ่า ไปต่อแล้วพี่ๆ รอ กรุณารอสักครู่ กรุณารอสักครู่ อ๋อ มาแล้วเหรอ อุ๊ย โอ้โห มาแล้วนะ มาแล้ว มาแล้ว อ้าว หมุนสิครับ โอ้โห ดู ดู ดูการ์ด ดูการ์ด อือหือ อ้าว เนี่ย ได้แต้มเบิ้ลนะฮะ อันนี้ได้แต้มเบิ้ลเสียเงินนะฮะ ไปต่อเลยครับ อืม สายโหด สายโหด ปึ๊บ อ่า เก้าเก้านะ เก้าเก้า ชึบ เป็นไง โอ้ย ได้การ์ดนะ ไม่ได้อะไรแต่ได้การ์ดนะพี่ๆ เอาอีกแล้ว ตัวนี้อีกแล้วนะ ชดเชยนะ ถ้าได้ตัวเองก็ได้ลบคนเดียว แต่ได้ได้คนอื่น คนอื่นจะได้ลบ เราจะได้บวก อ่า นี่ได้ตัวเองใช่ไหมเนี่ย เป็นไงล่ะ ได้ตัวเอง อ้าว อ้าว อือ ใจร้าย ใจร้ายกับผมจัง เต็มแม็กเลยครับ โอ้โห เต็มแม็กด้วยนะ ชึบ ได้เงินเดือนนะฮะ พี่ๆ รอบนี้จะชนะไหมเนาะ เอาอีกแล้วนะ ตัวนี้อีกแล้วชดเชยนะ อันนี้เพิ่งอัปเดตมาใหม่นะครับ ชีพ อ่า นี่เห็นไหม จะได้ลบนะฮะ ตัวเองจะได้บวก นี่ เนี่ย นี่ร้องไห้ นี่ยิ้ม โอ้โห ทำไมใจร้ายกันแบบนี้ ทำไมต้องเยอะเย้ยกันด้วย ชึบ โอ้โห โดนหัวกะโหลกอีกแล้วนะ ชดใช้ ชดใช้ หัวกะโหลกนะ ชดใช้ ชดใช้ กดเลยครับ ชึบ เฮ้ ฮึบ เออหือ ปึ๊บ อื้อหือ เพิ่มเงินซะหน่อยนะ แบ่งไหมอ่ะ ไม่แบ่งเหรอ โอ้โห อุตส่าห์เพิ่มให้แบ่งนะเนี่ย ชึบ อืม ได้ของขวัญ เป็นไงล่ะ เต็มแม็กนะครับ สิบเอ็ด แสนเลยเหรอพี่ โอ้ นี่อันเก่าก็ยังอยู่นะพี่ๆนะ ถ้าได้ก็ได้แสนหนึ่งนะ คูณสองก็ได้สองแสนนะครับ โอ้โห แต่ได้ลบนะ เสียเงินนะฮะ อย่างนี้ ทำไมทำบาปพี่เขาแบบนี้ ผมไม่ให้ล้มละลายหรอกครับ ชิบ หมุนวงล้ออีกแล้ว จึ๊บโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย เราลอง copy ของตัวเองก็ได้นะ copy ของตัวเองก็ได้ copy ของคนอื่นก็ได้นะครับการ์ด copy จึ๊บ อ้าวสร้างบ้านนะ ชึบโอ้โหไม่ถึงได้เงินนะ อืมขาดนิดเดียวเอง จึ๊บโอ้โหลบอีกแล้วนะเสียเงินอีกแล้ว ทำไมจะโอ้โหบอทเพิ่มเงินให้ผมด้วยโอ้ย อืม จึ๊บเออโชคดีเรามีแบกเงินนะ Copy ของตัวเองนะ Copy การ์ดของของตัวเองได้นะฮะหรือ Copy ของพี่ๆท่านอื่นก็ได้นะฮะ เอ้ยยิ้มด้วยมีความสุขนะฮะ ได้เงิน อ่าเห็นไหม อืม ชึบ ชึบเห็นนะ Copy อีกแล้วนะใส่ Copy อย่างเดียวนะครับผม อ่าช่วยจ่ายไปแล้วนะ กดสักจึ๊กหนึ่งดิจึ๊กเงินเดือนไหมจึ๊ก หูไปนู่น ไปสักไกลเลยนะพี่พี่ ไม่เป็นไรครับมีช่วยจ่ายมีช่วยจ่ายทั้งสอง โอ้โหไม่ได้อะไรเลยฮะ อ่าเอานี้ออกดูดิ โอ้ได้ของขวัญด้วยนะ ชึบอือได้เยอะนะแปด ได้เยอะได้เยอะ อ่าแล้วจบนี้ผมจะบอกวิธีการสร้างรายได้นะสร้างยังไงนะครับ เออสร้างรายได้สร้างยังไง เพิ่มไปเลยช่วยจ่ายไปเห็นไหม เฮ้ยดูดิร้องร้องร้อง เออได้ที่หนึ่งสักทีนะพี่ๆ <laughs> อ่าตอนนี้ผมได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย สองสอง อ่ะเดี๋ยวเนี่ยที่ที่เราได้กล่องในเกมมันจะมาอยู่ตรงนี้นะพี่ๆ เราก็จะขาย มาดูจะขายได้เท่าไหร่บ้างนะฮะ นี่วิธีสร้างรายได้นะฮะ ได้ ดี เค ไอ ได้ เค เอ็ม ปุ๊บแล้วก็แลกมาเป็นสีทองพอแลกเป็นสีทองเสร็จก็แลกเป็นเหรียญครับนะครับ อ่าเราเราไปขายตัวนี้ก่อนที่เราได้จากกล่องในเกมนะสายฟรีนี่โอ้โหสบายๆนะนะเล่นนะครับ อ่ากดเซลล์นะฮะ กดนี่ขายเลย ได้สี่ นี่ตัวนี้ขายได้เยอะนะตัวนี้ยี่สิบนะครับ ยี่สิบ เค เอ็ม เลยนะ อ่า อันนี้ขายได้สิบนะสิบ สิบ เค เอ็ม อ่า ขายอันนี้ได้ สี่ เค เอ็ม นะครับอ่าโอ้ได้เยอะเหมือนกันนะ พี่ๆ ใครที่อยากสร้างรายได้จากเกมนะใครแบบเออว่างๆเนี้ยไม่ได้ทำอะไรนะครับอยู่บ้านเนี้ยก็สามารถมาเล่นเกม แล้วก็ สร้างรายได้ให้กับเราเองด้วยนะฮะได้ด้วยนะฮะ อ่าก็หมดประมาณนี้นะก็โอ้โหดูดิก็ได้เยอะนะพี่ๆ เอ่อแล้วเราจะไปดูนะครับ ตัว วิธีการแลกนะครับ ไปที่ธนาคารนะ นี่มันต้องอันนี้ไหม ลองแลกให้ดูนะ สองสามสี่ห้านะ ยืนยัน นะครับแลกเป็นสีทองก่อนนะพี่ๆ แลกเป็นสีทองก่อน แลกหรือยังนอ โอ้ยคลิปนี้ยาวเหมือนกันนะ <laughs> อ้าวหายไปไหนแล้ว กำลังแลกอยู่นะ รอนะครับรอ transaction รอ transaction ก่อนสักครู่ รอมันมานี่นะ หรือหรือไม่มา ไปไหนอะ ไปธนาคารได้ดิ อ่าเราก็มาขายนะถ้าได้สีทองแล้วเราเนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เราก็มาขายเป็นเหรียญครับ ตอนนี้ผมมีอยู่เจ็ดครับนะฮะ ขายเท่าไหร่อะ ขายเท่าไหร่ ขายหมดเลยนะสอง สามสองศูนย์ ครับละสี่สิบแปดบาทนะอ๋อสี่สิบแปดนะฮะ อ่าสี่สิบแปด ครับผมมาหาดูสี่สิบแปดคูณ คูณเท่าไหร่คูณ สี่จุดเจ็ดเท่ากับ อู้สองร้อยยี่สิบห้าบาทนะพี่พี่ อือ สองร้อยยี่สิบห้าบาทอันนี้เล่นมา ห้าวันนะห้าวันห้าวันได้ตั้งโอ้โหสองร้อยกว่าบาท เอาเลยอะฮะสองร้อยกว่าบาท เออ อ่ะก็ขายไปเลยนะ เอาขายไม่ได้นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขายที่หลังนะ อันนี้แค่คำนวณให้ดูก่อนนะมาอยู่นี่แล้ว อันนี้ยังไม่รวมรางวัลประจำสัปดาห์แล้วรวมรางวัลประจำเดือนด้วยนะ อือ ได้เยอะนะฮะพี่ๆได้เยอะนี่ยังไม่รวมตรงนี้ด้วยนะ นะฮะตรงนี้ได้ด้วยนะได้ด้วยนะฮะ ก็เอาไปหมุนเอาไปเล่นมินิเกมนะฮะตรงนี้ นี่มันจะแบบเออ นี่ตรงนี้แล้วก็กลางแล้วก็สูงนะระดับ low medium high อ่านะครับ วันเว้นวันนะครั้งต่อไปผมก็จะได้กลางนะ โอ้กลางครั้งต่อไปก็จะได้ระดับสูงเลยนะฮะได้ทีก็แล้วแต่นะ เราหยุดได้ร้อยห้าสิบหรือสามร้อยก็ถือว่าโชคดีไปนะ ถ้าเราได้กล่องนี่ก็คือเกลือนะ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้วิธีการสร้างรายได้นะครับพี่ๆนะครับแล้วก็เวลาเอาครับไปขายเอาขายยังไงก็ไปขายที่ Bitkub Exchange นะเดี๋ยวผมจะมาแนะนำแล้วมาสอนอีกทีมาสอนอีกทีไม่ใช่แนะนำผมไม่แนะนำให้ลงทุนนะแนะนำให้เล่นฟรีนะเล่นฟรีแล้วได้ตังค์นะฮะเล่นฟรีแล้วได้ตังค์ไม่แนะนำให้ลงทุนนะ คือคลิปนี้ไม่ได้แนะนำให้ลงทุน มาเล่นฟรีแล้วได้ตังค์นะครับเออ เดี๋ยวจะบอกวิธีการโอนกลับไป Bitkub Exchange แล้วก็แปลงเป็นเงินบาทยังไงนะฮะโอเควันนี้ก็ขอลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ